สำหรับคลิปนี้เราจะพามาชมการบินเดินทางระยะไกล 94 กิโลเมตร เพื่อไปชมภูเขารูปหัวใจณใจกลางของภูกระดึง ต่อด้วยการบินชมความงดงามของวัดถ้ำแสงธรรมที่ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมากๆ โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันด้วยบรรยากาศการเดินทางลุยฝนผ่านเส้นทางอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมุ่งตรงไปยังอำเภอภูผาม่านครับ ซึ่งเย็นนี้เรามีทริปที่จะบินไปภูกระดึงกัน แต่ก็อย่างที่เห็นครับผม อากาศแบบนี้จะบินได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที หลังจากที่ผ่านพายุฝนมาได้รู้สึกว่าลมยังแรงอยู่ คาดว่าคงบินไม่ได้แล้วล่ะครับสำหรับเย็นวันนี้ เดินทางมาถึงแล้วครับสำหรับภูผาม่านสกายวิว พวกเรานะฮะก็จะมาขึ้นบินกันที่นี่ ซึ่งลมและฝนกำลังเคลื่อนตัวมาทางนี้แบบเต็มๆ คงต้องนอนพักที่นี่สักคืน พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ เช่นเคยฮะเมื่อมาถึงก็จะมีพี่หนึ่งแล้วก็พี่น็อตเจ้าของภูผาม่านสกายวิวขอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
เป็นไงครับพี่น็อต
ครับผม
บรรยากาศเป็นไงครับ
ยินดีต้อนรับครับผมพาฝนมาด้วยเลยครับยักษ์
<laughs> เป็นไงลมวันนี้ลมหลังเขาเลยไหม
หลังเต็มดอกครับผม
หลังเต็มดอกเลย โอ้โห
แต่ถ้าเกิดมันหายเนี่ยกินสนุกเลยตอนเย็นเนี่ยเพราะว่าเรามีเวลาอยู่
ใช่ครับใช่เดี๋ยวรอดู
โอ้ยอันนี้เพิ่ง4 โมง
<laughs>
5 โมง6 โมง
โอเค
โอเคครับ
เนี่ยเลยครับไหนๆก็มาแล้วก็ต้องบินชมบรรยากาศกันสักหน่อย ซึ่งกว่าที่ลมจะสงบก็เล่นเอาซะหัวค่ำกันเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณพี่น็อตนะฮะที่อาสาบินนำทริปในครั้งนี้ สำหรับไฟล์นี้ก็เน้นบินกินลมชมวิวแบบสบายๆครับ เอาเป็นว่ามืดเมื่อไหร่ค่อยบินกลับ จะว่าไปแล้วบรรยากาศหัวค่ำของภูผาม่านก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย หน้าฝนนะครับมองไปที่ไหนก็ชุ่มฉ่ำเขียวขจี สูดความสดชื่นได้อย่างเต็มปอด เริ่มมืดแล้วครับได้เวลาต้องบินกลับไปนอนพักผ่อนให้เต็มอิ่ม พรุ่งนี้เช้าค่อยบินเดินทางครับผม เนี่ยเลยครับไหนๆก็มาทั้งทีก็ต้องพาชมบรรยากาศห้องพักสวยๆของภูผาม่านสกายวิวกันสักหน่อย ภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เชิญรับชม สำหรับราคาห้องพักของที่นี่ก็จ่ายไปคืนละ 2,290 บาท พร้อมอาหารเช้า ห้องสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ เข้าสู่บรรยากาศยามเช้าแล้วครับผม ได้เวลาบินเดินทางตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งก่อนขึ้นบินนะฮะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศการเตรียมตัวกันสักเล็กน้อย โอเคฮะ เดี๋ยวเราพาไปพูดคุยกับเดอะไจแอนท์ผู้นำทริปของเรากันสักหน่อยครับผม จะบินไปที่ไหนกันบ้าง
วันนี้เราจะบินไปชม หัวใจของ ประเทศไทยนะครับภูกระดึงครับ
อื้อฮือจากนั้นล่ะฮะ
จากนั้นเราก็จะไปที่วัดแสงธรรมต่อนะครับ วัดที่อยู่บนภูเขานะครับ เราจะไป หมุนวนสัก3 รอบนะครับ เพื่อสักการะนิดนึงครับ แล้วก็ค่อยบินกลับสนามครับ
เอาละฮะเมื่อได้เวลาก็มาขึ้นบินกันเลย เปิดด้วยนักบินเจ้าถิ่นตายสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินขอนแก่น วันนี้ใช้เครื่องสกาย 110S พร้อมด้วยร่มพารามาเนีย GTX จะต่อได้ผู้นำทริปของเราครับผมเดอะไจแอนท์สุดยอดฝีมือแห่งร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ202พร้อมด้วยร่มเทพเจ้าสายลมดูเดคารอน3เจ้าทีนี้ท่านครับน็อตซ่าสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินขอนแก่น วันนี้ใช้เครื่องพารามอเตอร์2ที่นั่งพร้อมผู้โดยสาร บินด้วยเครื่องทาซาว่าพร้อมกับร่มมีหูโอโซนไตรออก2 และปิดท้ายด้วยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่บินที่ไรไม่ร่มขาก็ใบแตกจากทีมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF พร้อมร่มเทพเจ้าสายลมดูเด็กฮารอน XX เส้นทางการบินเราจอดสตาร์ทจากภูผาม่านสกายวิวบินข้ามเขาเพื่อไปยังภูกระดึง จากนั้นนะฮะก็จะบินข้ามเขาตัดไปยังอำเภอสีชมพูเพื่อไปชมความงดงามของวัดถ้ำแสงธรรม จากนั้นนะฮะก็จะบินกลับพื้นที่สนาม รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ 94 กิโลเมตร ใช้เวลาในการบินก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ไปครับได้เวลาออกเดินทาง โดยจุดแรกนะฮะก็ต้องบินผ่านแนวภูเขาของภูผาม่านกันซะก่อน แน่นอนครับว่าการบินผ่านภูเขาลมก็มักจะแปรปรวน ก็ต้องใช้ทักษะและความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ โอเคฮะหลังจากที่ผ่านภูเขาจุดแรกมาแล้วก็ต้องบินข้ามเขาจุดที่2กันครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ภูเขาเยอะมากๆ เพื่อลดความแปรปรวนของลมนะครับ ก็ต้องบินให้สูงหน่อย เมื่อบินข้ามเขาจุดที่2ก็จะเริ่มมองเห็นภูกระดึงแล้วครับ เนี่ยเลยครับภูกระดึงยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็เน้นบินสูงเพื่อให้สามารถมองเห็นรูปหัวใจของภูกระดึงให้ได้ ซึ่งผมเองนะฮะก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าบนยอดของภูกระดึงจะเป็นรูปหัวใจ โอเคฮะ รูปหัวใจที่ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกัน มาถึงจุดนี้ก็เริ่มมองเห็นเป็นรูปหัวใจแล้วครับ ซึ่งรอยหยักของรูปหัวใจนะฮะก็จะมีเมฆปกคลุมอยู่ ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่าการได้มาอยู่ณจุดๆนี้นี่มันสุดยอดจริงๆ นี่คือรูปหัวใจที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ที่สุดแห่งที่สุดจริงๆครับ อากาศของวันนี้ค่อนข้างชื้นแล้วก็เย็นมากๆครับ และเมื่อต้องบินสูงมากๆ อากาศด้านบนก็จะเหลือน้อยด้วย ส่งผลให้เครื่องยนต์นะฮะเริ่มวอดกำไม่ขึ้นแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าบินรักษาระดับความสูงประมาณนี้แล้วกัน ถ้ามากกว่านี้ก็เสี่ยงที่เครื่องยนต์จะวอดดับ เอาละฮะเมื่อบินชมหัวใจของภูกระดึงเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาลดความสูงเพื่อบินไปยังจุดหมายถัดไปนั่นก็คือวัดถ้ำแสงธรรม ซึ่งเส้นทางการบินก็จะต้องบินข้ามแนวภูเขาจุดที่ 3 ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เพื่อตัดไปยังอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ไปกันต่อครับหลังจากที่บินข้ามภูเขามาได้ก็จะเจอกับพื้นที่ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลแม่ต้องบอกเลยครับว่าเครื่องต้อง 100% นะครับเนี่ย ถ้าลงฉุกเฉินนี่ไม่อยากจะคิดเลย หลังจากที่บินข้ามป่าข้ามเขามาแล้วก็จะมาเจอกับพื้นที่โล่งสลับภูเขาของอำเภอสีชมพูแล้วครับ ลดความตื่นเต้นได้เยอะเลย ก็บินไปอีกเรื่อยๆครับผมวัดถ้ำแสงธรรมใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนี้เดจแอนผู้นำทริปของเราแจ้งมาว่าวัดถ้ำแสงธรรมอยู่ถัดจากเขาลูกนี้ไป เตรียมชมความงดงามได้เลย นั่นไงฮะวัดถ้ำแสงธรรมเริ่มมองเห็นแล้ว เดี๋ยวบินไปชมแบบใกล้ๆครับผม ดูสิครับสวยงามจริงๆ เดี๋ยวเราบินวนไปเพื่อไปชมความสวยงามอีกฝั่งครับผม เนี่ยเลยครับผมก็ต้องยอมใจคนสร้างจริงๆครับ สร้างได้ถือว่าไม่ธรรมดา โอเคฮะเมื่อบินชมกันจนเต็มอิ่มแล้วก็ได้เวลาบินกลับ บรรยากาศต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับชม เช่นเคยครับขากลับก็ต้องบินข้ามป่าข้ามเขาเช่นเดิมเพื่อมุ่งตรงไปยังภูผาม่าน ถามว่าบินอ้อมพื้นที่ป่าได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ครับ แต่น้ำมันคงไม่พอก็เลยต้องฝืนบินข้ามไป หลังจากที่บินข้ามป่าข้ามเขามาได้ เส้นทางที่เหลือก็เริ่มชิลแล้วครับ มีพื้นที่ให้ลงฉุกเฉินเพียบเลย สบายใจ นั่นไงฮะภูผาม่านก็แค่หน้าปากซอย บินแป๊บเดียวก็ถึง และแล้วก็มาถึงพื้นที่สนามแล้วครับ ภูผาม่านสกายวิว ที่นี่คือสวรรค์ของนักบินแบบชัดๆเลยครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการ landing สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเดินทางมาจนจบคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ